หวัดดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ย่างโตแข็ง <laughs> เฮ้อหมอกจ้าหมอก เริ่มหนาวเย็นลงแล้วพี่น้อง โอ้ยเห็นเห็ดนี่ละออกมาส่องมืออีกเบิ่ง พ้อเห็ดแล้วจ้า อุ้ยใส่สองมือเด้อมื้อเนี่ย หนาวหนาว <laughs> ล่ะพี่น้องโอ้ย หนาวแท้เนาะ <laughs> โอ้ยจักหน่อยเห็ดนี่ เป็นน้ำแข็งเด้พี่น้อง เห็นบ่ สิได้เก็บบักพริกเข้าบ้านเด้อบัดนี้นะ ได้แล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนั่นเน่าเห็นบ่ พี่น้อง อันกล้องยายหมุนบ่ได้มีพี่น้องว่าอยากเห็นหน้ายายมื้อนี้ยายสิเอาหน้าให้เบิ่งเต็มๆพี่น้อง ให้ยายพ้อต่อเกินยายสิเอาขากล้องเสียบต่อไว้ <laughs> อันนี้เอาได้บ่ โอ้ยเอาบ่ได้พี่น้องเลยสังขจายเห็นบ่เปียๆแล้ว อันนี้เอาได้บ่เอาบ่ได้เน่าแล้ว สภาพป่าเป็นสิล่ะพี่น้อง อากาศเย็นหมอกหลายๆ เสื้อหนายพี่น้องเบิ่งหมุนกล้องพี่น้อง หวัดดีจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง ยายกล้อง <laughs> หวัดดีจ้าสุขุสุขคนหวัดดีจ้า มือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นหน้า เป็นไดน้อเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นไดจ้าหมุนกลับบัดนี้ เบิ่งพี่น้องถ้าหนาวมาแล้วเบิดสภาพ มือยายแหล่เบิดแล้วล่ะ เฮ็ดขาแดงเอาได้บ่ เอาบ่ได้ อุ้ยอันนี้เด้ดอกน้อยๆเอาน้อยก็เอาบ่ได้อีกไว้นี่ออกอีกเด้อปีหน้า เพิ่นบ่สมบูรณ์พี่น้องอันนี้เห็ดเผิ้งเลือดนี่ เบิ่งปีนี้บ่สมบูรณ์ บ่งาม พ้ออีกแล้วพี่น้อง ปาดมือยายจนว่าซ่าเบิด ย่างต่อพี่น้อง ให้ถามแน่พี่น้องยายเบิ่งก่อนเห็ดดำคักๆนี่แล้วนี่ แม่นบ่แม่น อันซุ่มเป็นกอก็เป็น เนี่ยเห็ดดำเนี่ย เห็ดดำคักๆพี่น้อง เนี่ยเห็ดดำ สิเอาไปเบิ่งกันนะ สิเอาไปพ่อใหญ่ศึกษาเบิ่งเนี่ย เนี่ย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  ปาดเบิ่ง พุ่นน่ะ เห็ดดำคักๆนี่แหล้วพี่น้อง เนี่ย แม่นแม่นเนี่ย เห็นบ่ โอ้ย เจอเห็ดดำ อันซุมเป็นกอก็เป็น อันเป็นขึ้นจั่งซี้เพิ่นก็เป็นเนี่ย เห็ดดำ เอาเบิ่งอีกเกิน เอา ปุ้ย เบิ่ง เนี่ย พี่น้อง เบิ่งซอยยายแหน่ เนี่ย เห็ดดำคักๆ เห็ดดำ เห็ดดำ เฮาเก็บไปพ่อใหญ่ศึกษา อันจับเห็ดมือก็บ่มีความสะทกสะท้านพี่น้อง ซ่าหากันเบิด <laughs> พี่น้อง <laughs> ได้บ่ โอ้ย มือก็ซ่าไปเบิดพี่น้อง เดี๋ยวแดดก็ออกพี่น้อง ได้บ่นี่ เอาบ่ได้ ได้เจอเห็ดดำพี่น้อง ก่อนได้ก่อนนั่นเนาะจ้ะ เบิ่ง เห็ดดำเด้นี่ เห็ดดำ ยายสิเอาไปซิมเบิ่งก่อน บ่เอาไปเบิดกอดอก เอาแต่ดอกเพิ่น นี่ เอาแต่ดอก เห็นบ่ ให้เพิ่นแพร่เชื้ออยู่นี่ เอาไปจั่งซี้ เห็นบ่ เห็ดดำเนี่ย แดดออกแล้วพี่น้อง ยายว่ายายเห็นสองกอนะ แต่กอใหญ่ๆ หายไปแล้ว สงสัยมีคนมาเอาไป ตอนนั้นยายเห็นได้สองกอ บ่เป็นหยัง <laughs> บ่หลงหม่องพี่น้อง มีหม่องนี้อยู่สองกอ พี่น้องเบิ่ง เฮียงกันอ่องซองอยู่ นี่ โอ้ย ว่าสิบ่พ้อ <laughs> เบิ่ง ว่าสิบ่พ้อ มื้อนี้ โอ้ย ตัดเห็ดยากพี่น้องเอ้ย มือซ่าเบิด ป่าดิสโกเทกนี่แหละพี่น้อง มาย่างเบิ่ง โอ้ย หนาว <laughs> มือบ่มีความรู้สึก พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เย็นมาก โอ้ย <laughs> โอ้ย เหยื่อบ่ถึง แต่ว่าเห็ดแก่ๆ ที่เอาไป หอม ตากแห้ง หอมหอมพี่น้อง หอมอีหลีเลย คอหัก ย่างต่อ <laughs> พี่น้องเอ้ย หมานหมานเด้ออีหล่า ป่าดิสโกเทก เห็นบ่ เห็ดจุกุอยู่นี่ เห็ดจุกูอยู่พี่น้อง อันนี้แม่นเห็ดหยัง คือสิแม่นเห็ดดำเนาะพี่น้องเบิ่งแต่เพิ่นบ่ได้เป็นกอนี่ เห็ดดำเห็ดดำนี่เห็นบ่เพิ่นคือสิเป็นกอน่ะ เห็นบ่ แม่นเห็ดดำหลายอยู่พี่น้องพ้อปีนี้ ช่วงเห็ดเผิ้งกำลังสิออกอีกบัดนี้หนาวมาพี่น้องเมื่อยายแหล่เบิดเห็นบ่แดงๆเห็นบ่ แดงๆ หั่นเห็นบ่หนาว เพิ่นว่าเสียดายบักพริก <laughs> พี่น้องว่าเสียดายบักพริกคือหาเก็บจั่งซั้นยายรู้ว่ามันหนาวเข้ามานะพี่น้อง ยายรู้ว่าหนาวเข้ามาแล้วอยู่เมืองหนาวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกยายก็ทำใจคือกันเสียดายคือกันแต่ก็ทำใจเพราะว่าอยู่เมืองหนาวพี่น้อง โอ้ยหนาว คือว่ามีความรู้สึกมือ เว้าได้ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเว้ามั่ว แต่ว่าเป็นจั่งใดบุ <laughs> พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาเท้าออกอยู่เฮียนเนาะพี่น้อง ถ้าเอาเศษขยะเพิ่นมาถิ่มป่าอีกที่หนึ่ง พ้ออีกแล้วพี่น้องโอ้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งงามอยู่ ปาดิสโกเทค ซันมื้อเช้าหมอกลงถ้าอากาศบ่หนาวอีกก็สิออกอีกอยู่เดะแต่ว่า คือสิบ่ หนาวมาแล้วมึงเฮ็ดไข่มุก เบิ่งพี่น้อง อู้เบิ่ง อู้ อันดอกหนึ่ง พุ่นน่ะ อันดอกหนึ่ง โอ้ย ต้องเอามือถูกับกางเกงถูเสื้อ ให้ความหนาวเพิ่นซ่าออกพี่น้อง <laughs> เห็นบ่เป็นเบาๆ เพิ่นเป็นเบาๆ อันนี้ก็สิเอาออกขึ้น เอาได้บ่ เอาได้อยู่ ซาไปเบิด <laughs> มันเป็นบวมๆ แต่เห็ดแก่ๆ น่ะ เอาไปตาก เอาไปตากแห้งพี่น้อง หอมหอมสุดยอด เบิ่งพี่น้องนั่น ได้หลายอยู่ นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง บ่อยู่ไกลจากหม่องยายเอาบ่หันดอก เห็นบ่ ยังมีงามๆ อยู่เนี่ย โอ้ย เบิ่ง จากดอกนี้ไปพี่น้อง พ้ออีกแล้ว อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยว ม่วนอยู่พี่น้อง บัดนี้เริ่มม่วน <laughs> ฮะ เริ่มม่วน เริ่มม่วน ฮะ โอ้ย เบิ่ง ฮะ เริ่มม่วน เริ่มม่วน เห็นบ่พี่น้องเนี่ย อยู่ใกล้ๆ กันบ่หันละ ฮะ สวยไหมคะ สวยๆ จ้า เบิ่ง โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย งามพี่น้อง เห็นบ่นี่ เพิ่นเป็นขาวๆ นี่ ขาวๆ อยู่นี่ เอาออก เพิ่นเป็นเชื้อเห็ด เอาไว้นี่ นี่เป็นขาวๆ นี่ โอ้ย หลงตัดหลาย บ่เป็นหยัง <laughs> พี่น้อง สวยสวยจ้า ย่างต่อพี่น้อง พอได้อยู่เนาะ เบิ่งพี่น้อง เฮาก็สิพ้ออัน ดอกงามๆ น้อยๆ เห็นบ่ เห็ดเผิ้งเลือด นี่เห็ดหนังไก่พี่น้อง โอ้ย เบิ่ง นี่ เห็ดหนังไก่ ป่าใหญ่ว่าท่านไหนไปเบิ่ง เห็ดหนังไก่จ้า พ้ออีกแล้ว เงาเพิ่นนี่ละ พ้ออีกแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย ลืมเปิดกล้อง เว้าอยู่เงียบๆ ตัดขาเห็ดหนังไก่จนว่าแล้ว มาเบิ่งกล้องบ่ได้เปิด <laughs> อุ้ย เห็นแดดแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจ เบิ่งเห็ดไข่มุกพี่น้องเดี๋ยวยายจะให้เบิ่ง เห็ดไข่มุกสีเทานี่ ดอกบักเบ้อเร่อ เห็นบ่ เห็ดไข่มุกสีเทา พออีกแล้วพี่น้อง ได้อยู่ พุ่นน่ะ พออีกแล้ว ได้อยู่จ้า กล้องที่ยายเอาให้เห็นอันเห็นหน้ายายเห็นชัดบ่พี่น้อง ยายเฮ็ดบ่ทันได้เป็นยายหมุนอันนี้เอา <laughs> แต่กล้องตั้งอันนั้นน่ะหมุนได้ดีอยู่แต่อันนี้มันเป็น โอ้ยหนอนจ้าหนอน เป็นหยังยายคือเอาเห็ดแก่ยายของก็สิรู้ แตะกี้บ่รู้ หอมแหมพี่น้อง เอาไป ได้บ่บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นหอม หอมโอ้ย เห็ดแก่ๆนี่หอมเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นอันหนอน ซ้ำนี่ก็เอา อยู่นี่เด้ออยู่นี่ล่ะปีหน้าออกไหม ตกใจเวิดหมูป่าแลนปันว่าจรวดเอารถ <laughs> พุ่นน่ะ พี่น้อง ย่างไปย่างมาก็ได้หลายอยู่เด้เนาะเบิ่ง เดี๋ยวมาขาเปิ่นเบอร์ อุ้ย <laughs> ขาหักเห็ดหนังไก่พี่น้อง สิได้ผัดอีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้องเห็ดหนังไก่ เฮ้ยบ่ทันได้ตัดอะรู้เดียว ห่วยหลายอยู่ตัวเนี่ย ไม่ต้องปกไว้นะ <laughs> ไม่ต้องปกไว้พี่น้อง นี่ โอ้ยสิได้ผัดอีกแล้ว สิได้ผัดอีกแล้วจ้า ป่าดิสโกเทคเด้มื้อนี้มาทางนี้พี่น้อง ปาดเบิ่งพุ่นขาวๆ เปลี่ยนป่าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเฮ็ดน้ำหมาก นั่นเฮ็ดน้ำหมากแข็งๆป่าใหม่แล้วพี่น้อง พอแล้วเปลี่ยนป่าใหม่อุ้ย มีแต่แม่นหลายเนาะ <laughs> ได้บ่อันนี้บ่ได้ ยายก็ว่าเฮ็ดอันอิหยังก็ เฮ็ดดำแม่นี่ น่ะ แม่นคักๆขาใหญ่ๆจังซี้เห็นบ่ แต่กี้ยายบ่รู้ เนี่ย เห็ดดำ แต่กี้ยายบ่รู้ ยายเห็นอัน มีพี่น้องเก็บเห็นบ่ นี่ เห็ดดำแต่เพิ่นสิเป็นกอๆล่ะพี่น้อง แต่อยู่นี่ เห็นบ่ นี่ เห็ดดำ ยายสิให้เบิ่งขาหนึ่งนี่ เห็นบ่ นี่ ส่วนมากเพิ่นสิออกเป็นกอๆ แต่นี่เพิ่นออกเป็นหมู่อยู่ ขาใหญ่แบบนี้พี่น้องเบิ่ง เป็นเส้น น่ะ เห็นนะ เห็ดดำคักๆนี่ แต่ยายบ่กล้ากินพี่น้อง บ่ทันได้กล้า แต่ว่าเอาไปให้พ่อใหญ่ศึกษาเบิ่งเกิน ถ้าเป็นเห็ดดำแบบนี้ ยายพ้อหลายอยู่ ยายเพิ่งจะสังเกต เบิ่งเห็ดลมพี่น้อง อันนี้ขาขาว ขาบ่มีเกล็ด เชื่อบ่ บ่หันยายย่างมานี่ละ อันคานดอกนี่ไปไสบุ <laughs> ฮะ ยายก็ย่างมานี่เด้บ่หัน พี่น้อง ยายก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ <laughs> พอได้เดินป่า พอได้นอนหลับ <laughs> พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย ยามเช้าเริ่มมีหมอกแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง